แม่ใหญ่จื้นเห็นบ่เห็ดนั่น สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ ตอนนี้อยู่ป่าพี่น้อง มาหาเห็ดกับแม่ใหญ่จื้นสองคนพี่น้องจ้า มาหาเห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าฝนตกแล้วบ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมันแตกนะพี่น้อง นี่เฮาได้ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน นี่เลยขาวประแจะอยู่นี่ โอ้ย จะเป็นขาวงาม หมู่มันเด้เนาะ บักใหญ่นะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ โอ้ย นี่พี่น้อง นี่ นี่ ยายมาพี่ยาย เห็ดเผาะเลย หลายดอกอยู่เด้อ ขึ้นมาแนวนี้ก็ได้ เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดขยะขยางอยู่ บ่ได้เอามีดนำแม่ใหญ่จื้นเนาะ ใส่มือโลด มันจะใหญ่ๆ เลย เห็นบ่ มาพี่ มาพี่ ปื้ย เนี่ยจื้นหาก็ได้เห็ดสองดอกว่าซั่น ประมาณส่ำเฮาซ้ำ ยังได้เลยนี่ ฝนตกใส่แล้วหายากเลยเนาะ คันแม่นฝนบ่ตกแล้วมันสิแตกดินมาอยู่มาแยะอยู่พี่น้องเอ้ย คันว่าฝนตกแฮงก็สิหาง่ายอีก มันสิฟูขึ้นขาวๆ ฟูขึ้นเนาะ อันนี้ฝนตกพอกระเทิน เหยียบมันพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดนี่ เห็ดเผาะนี่ นี่พี่น้อง จุ่มๆ นี่พี่น้อง นี่ นี่ ส่ำหนึ่งสิบ่ฮู้จักเนาะนี่ นี่ โอ้ แสดงว่าเฮาก็ตาหากินหลายเติบ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ แม่นเบิดเลยนี่ โอ้ นี่นี่นี่ มันมานพี่น้อง มันมาน แม่นเบิดเลยนี่ ดินแตกนี่ อ้า ตัวนี้ ยาย มาพี้ มาพี้ เอิ้นท่านแม่พี่น้อง ท่านแม่ลาวบ่เห็นเห็ด เฮาก็เลยเอิ้นลาวมาเอาเห็ดเนาะ เขาเจ้ามาหาเมื่อวานนี้ ได้ต้นจะเคิ่งกะต่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนยังบ่ทันตกเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ก็เลยเห็นคัก เห็ดเผาะพี่น้อง มาเอาเห็ดนี่ มา มา นี่เลย พี่น้อง นี่ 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 ดอกบักใหญ่ ตาหากินเติบอยู่เนาะ <laughs> นี่พี่น้อง สำนึงสิบ่เห็นเนาะ เพราะว่าเห็ดอยู่ในพื้นดิน นี่เลย เห็ดเผาะเป็นเห็ดที่ว่า ต้องจ้องเบิ่งอหลีอลอได้หาเห็ดนี่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่จ้องเบิ่งคือเฮาสิบ่ได้เลยเห็ดเผาะเนาะ เพราะมันบ่ได้เป็นดอกเห็ดสงุกขึ้นมาเนาะ มันต้องดอกน้อยๆ น้อยๆ แบบนี้เลย หาแล้วก็เคลียร์เบิ่งนำเนาะ ไปพี่น้องเลาะต่อ ป้าพี่น้อง แม่ใหญ่จื้นเห็นเห็ดพี่น้องจ้า แม่ใหญ่จื้นหมาน ใช่แม่ โอ้ย เห็ดเผาะหนังเด้อนี่เด้อพี่น้อง เห็ดเผาะหนังเนาะ ได้หลายเติบเลยแหละ หลายดอกอยู่เนาะ ตอนนี้แม่ใหญ่จื้นกำลังขวัดหา ต้องเคลียร์เบิ่งตามที่ว่าไฟไหม้ ได้หลายเติบแล้ว พี่น้อง หาเห็ดกับเฒ่าแม่กลางสายฝนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาพี่น้อง พากันตากฝนหาเห็ดสองแม่ลูกเนาะ สิได้บ่หรือจังใด เอาแม่เสียมบ่ มา ลุยเป็นลุยพี่น้องเอ้ย แม่จื้นก็ เขี่ยไปตามเหง้าไม้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาแล้ว เฮามากะไกลพี่น้องเอ้ย ห้วยขะยองเนาะ ไกลพอสมควร มาหาเห็ดเผาะโดยเฉพาะเนาะ ฝนบัดตกพี่น้องเอ้ย ตกรินบ่พอตกแฮง คันตกแฮงๆ ก็สิได้กล้าอยู่ดอก อันนี้ตกรินๆ
แค่กระบอนทุกขัวเอานะ
ผู้ตั้ง เลาะไปเรื่อยๆ แถวป่า
ทางไหนไปไปเบิ่ง
อันนี้คือเสียงฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ยายทักทายพี่น้องแหละ
ยัง สบายดี
ข้าแต่หาเพิ่นก็ลืม พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มาแต่หาเห็ด
เฮาก็ลืมคือกัน เฮาก็เลยถามเพิ่น มาแต่เขี่ยเห็ดเนาะ ทางหน้าเด้อ แถวนี้บ่ได้เขี่ยเบิ่ง อันนี้สิเป็นไฟไหม้เนาะพี่น้องเนาะ เขี่ยเบิ่งตามไฟไหม้ น้อง ผู้ขาวจะบุจะแวะขึ้น แม่นเบิดเลยนี่ โอ้ย แม่ใหญ่จื้น เก็บ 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 โอ้ย พี่น้อง พวกแม่นเบิด แม่ไปแถว โอ้ย มาเก็บเอานี่ มาเก็บเอาพี่ เบิดพี่ แถวตีนพี่แม่ พี่ ขาวสงบสงบอยู่นี่ โอ้ย เห็ดเผาะหนังได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ยาย ยาย นี่ นี่ แม่นเบิดเลยนี่ แถวนี้ ป๊าดโธ่ แม่นเบิดเลยแม่ พี่ พี่ ป๊าดโธ่ พี่ พี่ ขาวประจุไปแจะอยู่ แม่นเบิดพุ้น โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วมันขาวขึ้นเนาะ ยายจื้นกำลังเก็บเลยตอนนี้ เก็บเอา เอามีดบ่แม่ ป้าได้เป็นกำเลยพี่น้องเอ้ย ติ้มใส่ โอ้ เขี่ยเบิ่ง เฮาบ่ได้คั่วได้ในนี่นะ พวกเฮาคั่ววางพวก ก็แม่จืนคาน เก็บเลย เห็นเบิด ยังคืออะไรใครย่อยเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย หาของ
โอ้ย หมุนเบิดแล้วเนาะ
ดอกขาวๆ อันนี้นะ แต่ดอกใหญ่ๆ อุ้ย พวก แล้วนี่มันก็คักแล้วเนี่ย เห็ดเผาะหนังพี่น้อง ของแซ่บที่หายากพี่น้องเอ้ย เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งเนาะ เขี่ยๆ ไปนำ พี่น้อง ว้าย ขาวอยู่นี่ นี่เอาใหม่นี่ แม่นบ่นี่ บ่แม่นตัวนี้ นี่ สองดอกงามๆ โอ้ ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลย ทางนี้พี่น้อง โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ ป้าดเถอะ เนี่ยจืดงัดงัดขึ้นมา นี่ สี่ดอกบักใหญ่เลย อันนี้คือเผาะหนังเด้อ ก็สิดอกแบบนี้ ดอกบ่ขาวเนาะ เผาะหนังนี่เนาะแม่เนาะ สิเป็นดอกแบบนี้เลย แกงแซ่บพี่น้อง ยำกุดๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ยายตาดีขนาดเลย เก็บมาเก็บมาเลย คันเห็นแบบนี้ก็ม่วนเลยเนาะแม่เนาะ นี่ ดอกน้อยๆ งามๆ แท้ๆ นี่ แกงแซ่บแท้ๆ นี่ เอายาย นี่ดอก น้อง เห็ด นี่ พี่น้อง นี่เห็ดเผาะ อุ้ย ทำไมมันหาม่วน บาดเห็นเนาะ นี่เลย ป้า เห็ดเผาะพี่น้อง พอแกงพี่น้องเอ้ย ได้บักหลายเนาะ ป้า มีแต่เผาะหนังพี่น้อง เผาะผายน้อยเดียวเนาะ เอาเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย สิเลาะเบิ่งก่อนเนาะ แล้วก็หาเบิ่งหน่อไม้หน่อมัน แล้วก็จั่งสิเมือกับแม่ใหญ่จืด ยังบ่ได้เมือง่ายพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ